หยาดสายฝน ที่หล่นโชมพื้นนา หลั่งไหลพรังพรูโปรยมา คล้ายเมตตาของเทวทัน ชุ่มช่ำสดใส ต่อมวลไม้หลากมากทัน ธรรมชาติยังรู้จักวัน วันแห่งความเมตตา แต่ใจคน กลายกลับไม่มีน้ำใจ เจ้าทิ้งสัญญาเราไป ว่าตัวไกลให้พี่คอยท่า เจ้า เรียนเสริมสวย หนึ่งปีแล้วจะรีบมา นี่สี่ปีแล้วพี่ตั้งตา เฝ้าคอยหา เศร้า ใจ เสริมสวย เสริมได้ แต่เพียงหน้า ตา แต่ในอุราเจ้าไม่เอาสัจจะเสริมใส น้ำตาของพี่ คงเป็นน้ำตาลชุบใจ ให้เจ้า สดใส กับชายที่ในเมืองหลวง อยากให้ฝน ช่วยล้างชโลมพื้นใจ พี่ช้ำโศกาลัยร้างดวงใจ ที่น้ำตาร่วง เสกมนต์รักษา หัวใจพี่ถูกคนลวง แล้วประพรมหัวใจเลิกลวง ทุกทั้งปวง จงสิ้น อยากให้ฝน ช่วยล้างชโลมพื้นใจ พี่ช้ำโศกาลัยร้างดวงใจ ที่น้ำตาร่วง เสกมนต์รักษา หัวใจพี่ถูกคนลวง แล้วประพรมหัวใจเลิกลวง ทุกทั้งปวง จงสิ้น